สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ ThisisTukta Channel นะทุกคน วันนี้นะคะ ตุ๊กตาจะมาทำ reaction เพลงใหม่ของ TREASURE เนาะ อ่าครั้งนี้นะคะ TREASURE กลับมาพร้อมกันกับอัลบั้มเต็มอัลบั้มแรกของเด็กๆนะคะทุกคน ก็ เพลง title ในอัลบั้มนี้นะคะ ชื่อเพลงว่า MY TREASURE เนาะก็ดูจากชื่อเพลงแล้วก็น่าจะเป็นเพลงแบบจีบเราแน่เลย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็หลังจากที่แบบได้ดู teaser ก็คือ เอ็ม วี ดีมาก ดูแบบ เออ เอ็ม วี สวยอะทุกคน แล้วก็เพลงดูแบบน่าจะฟังง่ายขึ้น ไม่รู้เหมือนกันก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเอ่อ MY TREASURE เอ็ม วี แล้วก็เพลงจะเป็นยังไงเนาะ Let's go สองสาม เริ่มต้นมาด้วยเสียงยายดำนะคะทุกคน โอ้ น่ารัก พี่ยอ น่ารัก อ๋อ อัศยีดีมาก มันยายดำหล่อจังเลย อ้าว โอ้น่ารัก ว้าว โอ้น่ารัก เธอคะ คือตัวหล่อมาก ไอเด็กคนนี้ อ้าว หล่อ โหเด็กๆน่ารักจังเลยวะ อ๋อชอบ เชเชอ อ๋อ อ๋อ เพลง เอ็ม วี ดีมากทุกคน โอ้โห ก็คือหนุ่มดอกไม้จริงๆ ไม่ได้แกล้งกัน โอ้น่ารัก จีฮุนยิ้มแบบโลกสดใสมาก อ้าดี เทเชอร์อ้า น้องไม้ลูก อ้า ทุกคน เพลงน่ารักมาก เอ็ม วี น่ารักมาก โอจะบ้าตาย เป็นเพลงที่แบบ ฮีลใจจริงๆเว้ยทุกคน ช่วยช่วยช่วยตุ๊กตาได้เยอะเลยอ่ะเออรู้สึกแบบ อืมดูแล้วยิ้มดูแล้วยิ้มตามฟังแล้วยิ้มตามอ่ะทุกคน คือ stream ได้แบบสบายบือ ฟังได้ทั้งวันทั้งคืน ฟังแล้วแบบมีเพชรออกมาจากหูอะไรประมาณเนี้ยเออ แล้วเพลงนี้คือแบบแบ่ง แบ่ง part ได้แบบดีมากอะทุกคน คือมันแบบ ฟังแล้วแบบไม่ขัดอะเออจริงๆชอบชอบมาก แต่แบบทีม เอ็ม วี กับทีมทำโปสก็คือคนละทีมกันใช่ปะ งานแบบขัดกันมากอะ เหมือนโป๊สเมื่อคืนอะคือแบบขำมากเหมือนแบบ เวทีลูกทุ่งไทยอะไรแบบเนี้ยเวทีไทย เวทีลูกทุ่งไทย แต่ เอ็ม วี ดีมาก เอ็ม วี ดีมากชอบมากชอบทุกซีนเลยสวยมากทุกคน แล้วแบบแต่ละคนคือโอ้น่ารักสดใสแบบ ให้กำลังใจแบบป้าๆอย่างดิฉันมากหัวใจแบบพองโตอ่ะเออ ดูแล้วแบบกระชุ่มกระชวยชอบนะคะก็เหมือนเดิมนะคะทางเราก็ไม่ใช่สายวิเคราะห์ เอ็ม วี นะคะทุกคน เป็นคนโง่นะคะคือดูหวีดแล้วก็ พูดในสิ่งที่รู้สึกอย่างเดียวนะคะทุกคน วิเคราะห์ไม่เป็นนะคะอย่าอย่ามาคาดหวังกับตุ๊กตานะคะทุกคนแบบต้องขออภัยจริงๆ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะตุ๊กตาก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของตุ๊กตาด้วยนะคะถ้าเกิดในคลิปนี้นะคะตุ๊กตาพูดตรงไหนผิดไปทำอะไรตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย